หลักฐานเด็ดเจอหลักฐานเด็ดอีกแล้ว เก็บรวบรวมหลักฐาน แจ้งหน่วยงานไหนได้บ้าง ตอนนี้มีช้างน้อยวัยจะถึงห้าขวบกินนมอยู่ นี่ค่ะแม่ เก็บไว้เลย นี่นะคะแม่แม่ อีกคนนั่งลง ต้นหนาวนั่งลงนมโอ้นั่งลงนม ต้นหนาวนั่งกินเลยเอาหลักฐานเด็ดเลยทีนี้เอาสองเชือกเลยแม่แม่คนละเต้า หลักฐานเด็ดนะคะ ในข่าวในไลฟ์สดนางบอกว่านางจะหย่านมแล้ว ทั้งสองเชือกเลยแต่ว่าตอนนี้คนละเต้า คนนี้นั่งลงเลย แม่ใครไม่สน
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
พี่บ๊อบอึบเลยพี่บ๊อบอึบอึบโอ้โอ้พี่บ๊อบอึบอึบโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ปุ้ยมาแล้วพี่ปุ้ยวิ่งมาแล้วไม่ได้พี่ปุ้ยวิ่งมาอีกแล้ว มาเบิ้งแล้วปุ้ยแล้วเตะฟุตบอลกันแล้ว พี่บ๊อบไม่ให้เตะปีนต้นไม้แล้ว อัดก้นเลย เออนี่ มีน้องสาวคนเดียวแกล้งได้เต็มที่เลย แกล้งเต็มที่เลยดูดูดูพี่บ๊อบไม่แบ่งเตะแม่จะปีนต้นไม้แล้วพี่บ๊อบพี่บ๊อบน้องปีนต้นไม้แล้วนะ หนูจะแปลงร่างเป็นลิงแล้วนะ
เขาต้องซับซับจูบ
หนูจะเป็นลิงแล้วนะไม่มีใครแบ่งฟุตบอลจูเลย จูไม่ได้เตะชักทีเลยพ่อ พ่อไม่ให้จูเตะนู่นเห็นไหมได้วิ่งพ่อเตะทีนึงก็ได้วิ่งไปเก็บเลย
ซับโจก
อุ้ยโอ้ยจูไปแล้วไปแล้วเอาเอามาแล้ววิ่งแล้วจูแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว
วิ่งแล้วจูแล้วเอามาแล้วแกล้งเดี๋ยวจะมาจะไม่เคยเห็น พี่หนาววิ่งมาจากนู่นเลยพี่หนาว พี่หนาวว่าเชียงอะไรอ่ะ มาแล้ว ได้ยินเสียงสลิงค่ะแม่แม่พ่ออันอ้าวมากรูกันแล้ว เอาเอาเอามาแล้วเอาวิ่งมาแล้ว เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเหรอเพชรมาแล้ว เอาเอาแต่ละคนแม่แม่ดู สนใจอันสลิงนั่นมากเลยอ้าวก้นใครเป็นก้นใครทีนี้ โอ้โห เอาเอาเอาแล้วจูเร็ว คุณเอา พี่จูกลัวเหรอลูก พ่อชอบเก่งต้นหนาวเล่นอาบน้ำอยู่วิ่งมาอย่างไวเลย น่าจูเนาะ ชอบแกล้งแต่เอ้า ไปอีกแล้วนุ่น ตกใจตัวนี้ค่ะแม่แม่เนี่ยตกใจอาเส้นตัวเนี้ย ซิปไลน์ส่งผลไม้ของเราแต่ก่อน มา อย่ามาวิ่งหนีอะไรกันเหรอหูไม่ค่อยดีไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้เห็นเด็กๆวิ่งยายก็วิ่งตาม ยายกำลังไปอาบโคลนมา โอ้พ่อโดนยายด่าแน่ พ่อโดนยายด่าแน่หลอกเด็กๆวิ่ง พี่จูนะพี่จู พี่จูอ่ะพี่จูมาอีกแล้วพี่จู ฮึบอุ้ยอุ้ยดูคุณยาย ดูคุณยาย หลักฐานเด็ดเจอหลักฐานเด็ดอีกแล้ว เก็บรวบรวมหลักฐานแจ้งหน่วยงานไหนได้บ้าง ตอนนี้มีช้างน้อยวัยจะถึงห้าขวบกินนมอยู่ นี่ค่ะแม่เก็บไว้เลย นี่นะคะแม่แม่ อีกคนนั่งลง ต้นหนาวนั่งลงนมโอ้นั่งลงนมต้นหนาวนั่งกินเลยเอา หลักฐานเด็ดเลยทีนี้เอาส่งเชือกเลยแม่แม่คนละเต้า หลักฐานเด็ดนะคะ ในข่าวในไลฟ์สดนางบอกว่านางจะหย่านมแล้วทั้งสองเชือกเลยแต่ว่าตอนนี้คนละเต้า คนนี้นั่งลงเลย แม่ใครไม่สน
เอาไปเขาไปเรานุ่มไปเรา
นมไปแล้ว
ไปเรา
แม่ใครไม่สนดูดหมดต้นหนาวบอก ไม่ใช่แม่ตัวเองนะแต่ก็นั่งลงกินนมนาวา โอ้นาวาถีบเด้อนาวายกขารอแล้วนะ นี่แหละค่ะแม่แม่แฉเพราะวันนี้เราแฉเลย นี่คนนี้บอกว่าอยากมีแฟนแต่ว่าลูกยังกินนมอยู่ นะคะแม่แม่ จะมีแฟนแต่ว่าลูกยังกินนมอยู่ ก็เลยยังไม่มีแฟน วันนี้เราจะมาแฉ จูเนียร์กับต้นหนาว <laughs> ไปนู่นละบอกว่าแฉหยุดกินเลยค่ะแม่ไปดีกว่า <laughs> จู จูเนียร์ จูเนียร์กลัวโดนแฉ กินเลยกินปุ๊บแฉปั๊บลงโซเชียลทัวร์ลงแน่ เจอทัวร์ลงแน่ กินไม่หยุดไม่หย่อนกินไม่ให้แม่พักเลย แม่ว่าไม่ได้ไปเที่ยวหาผู้บ่าวเลย ทัวร์ต้องลงจูแน่นอนกับต้นหนาว มุดกินไม่ได้เท่าไหนก็แบบสู้นั่งลงกินค่ะแม่แม่ ทุกวันนี้คือแบบยืนกินไม่ถนัดแล้วนะต้องนั่งลง <laughs> นั่งลง ใช่ไหมจู ไอจูพี่จูยังเป็น baby อยู่ จูยังเป็น baby อยู่นะอย่ามาใช้ลายจูข่าวช่องไหนเอาไปลงเจอจูแน่ จูจะไม่พูดอะไรทั้งสิ้นจนกว่าทนายจูจะมานะคะแม่แม่ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนจบคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะคะสำหรับความน่ารักวันนี้แม่ควานแล้วก็ครอบครัวก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ